สวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับพวกเรา PCP Channal ใน Game
Chris here, coming in loud and clear, Kirk.
Resident Evil 5 ตอนนี้อยู่กับ
Yes, we read you.
ตัวเฮียครับผม
ตัวเฮีย เราจะเป็น partner กันใช่ไหม
ใช่แล้วครับผมวันนี้ผมเป็นผู้หญิงนะครับ
ก็จน นี่คือ Game เก่าเล่าใหม่เลยนะ
อื ม
หลายๆคนอาจจะรู้เนื้อเรื่องมาแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงว่า Game นี้เป็น Game ที่ โหดร้ายซาดิสแค่ไหน
อืม
ดูแค่ข้างหน้าเนี่ยก็เห็นแล้วมันกระทืบกันเนี่ย แล้วมันก็หยุดกระทืบ
Roger that.
ทำอะไรกับตัวเอง ฮะทำไมเหรอโอ้โห
มันหยุดกระทืบแล้วฮะ โอ้ย มีแต่พวกเหล่ากงทั้งนั้นเลยเนี่ยเฮ้ย ไป
ถามคนนี้ถามร้อนไหม เราจะตอบว่าอะไรครับเขาตอบเลยว่าไม่
ทำไมอะ ไม่เอ้ย
ไม่เอาสิวไม่
หัดศีล
อืม
ร้านเนื้อวัวปะเนี่ย
อืมน่าจะใช่ butcher ฮะ คนนะ
มีบางอย่างผิดปกติ
คนไปไหนหมดเมื่อกี้ นี่เหมือน Silent Hill ป่ะเนี่ย เมืองห่างผี อ๋อ แผนกล้องหมุน
ไม่ต้องกลัวอยู่กับคริสหอวัง
อ้ายอันตราย ไปไหนต่อคิด
มานี่เลยมุมกล้องอย่างนี้ถนัดไหมฮะ
ไม่ค่อยถนัดมันปรับได้เหรอครับพูดถึงปรับได้
ปรับไม่ได้
บอกเลยว่ารื้อฟื้น Game นี้อาจจะ control งงๆกล้องงงๆนะโอ้ที
นี่
พระเอกต้องเปิดประตูนี่อุ้ยใคร มา
ฉันได้ยินว่าพวกนายจะมา
มา เป็นกันเลย
ขอบคุณที่พวกนายเกิดมานะวันนี้เฮ้ย
เกิดมาอะไร ขอบคุณที่พวกเราเกิดมา
เดินทางนี้เลยทั้งสอง แปลไม่ทันนะขออภัยด้วย
เราไม่ได้มาเสพเนื้อเรื่อง
Really roll out the red carpet for us Americans.
เราไม่ได้มาเล่น Game เราไม่ได้มาทำอะไรทั้งนั้น โอ้ลงชำแหละ
I have your weapons for you here.
เขาบอกว่ามีอาวุธมาให้เราด้วยนะครับผม
โอ้โหอยู่ในหีบ
ขวดสีเขียว
เฮ้ย ตีทีเดียวจบ
โมลทอฟระเบิดขวดโอ้ มีอะไรให้เราบ้างสิ
ปืน
อ๋อ เนี่ยนี่คืออะไร
นี่คืออะไรอ่ะ นั่นน่ะสิไม่มี
บอก
โอ้ยกระสุน เรียบร้อย
นุ
ทำไมต้องถ่ายตรงนี้ด้วย
ชอบ
Destination coordinates?
Found squares up ahead. Go through there. Alpha team's waiting at the deal location.
Good.
What do you know
เป็นไส้ศึกเหรอไอคนนี้
อะไรโอ้โหโรส
Mostly just rumors. Something about visions of a doomsday project.
Doomsday sounds about right, and apparently it is no rumor.
You're kidding, right?
You must find a man named Irving.
คุณเจอผู้ชายคนนั้นแล้วใช่ไหมเฮ้ย
เห็นแล้วยิ้มพูดถึงผู้ชายยิ้มทุกทีเลยครับว่า
And be careful out there.
เรามาทำตัวด้วยนะ แต่ถูกกับเราแล้วเนี่ย
บอกตัวเองก่อนเถอะสุดท้ายรู้สึกว่าจะตายนี่
ใช่ อะไรคือเลงอ๋อโอเคL2
เลง อุ้ยยิงกด R2 นะครับทุกคน
นี่คืออะไร
เล่นกัน2คนนี่แหละ มีดกด L1
อ๋อ
slash โอเค
สำรวจนี่คือ
วิ่งกด X ค้างบวกทิศทาง
กดอะไรยิงนะครับเมื่อกี้นี้
R2
โอเค หันหลังแบบสุดควบสุดแป๊บ
โอเค
โอ๊ตอ้าวเฮ้ยโดนสบาโดนปาด
เฮ้ยมีกล่องต้องโดก่อน
อืม
จี
อืม
โอ้มุมกล้องปรับยากมาก
Remember, we're a team. Whatever happens, we stick together.
ได้แล้วเหรอ
เอาละครับ
ผมไม่อ่านหนังสือ เออมันแผนที่ของฉบามันไม่ขึ้นต้องกดตรงไหนฮะ
กดตรงไหนเนาะกดขึ้นมา
ขึ้น
ซ้ายขวา
อืม
อ๋อกด R1
หนึ่งโอ้ โอ้เสียงอะไรกลับละ
อีกา
มีได้ไหม
ไป
โอ้นั่นคืออะไร ซากสัตว์ไร้หัว มันอยู่ตรงนี้
น่าสนใจ ถีบแล้วเท่
อันนี้ได้ไหมเนี่ย
ซากสัตว์เหมือนกัน
ทิ้งตรงด้านนี้มันโดนเอง
ปาด
เก็บเลย
ให้เราถือสมุนไพรใช่ไหมได้
ได้ครับผม
ต้องแบ่งๆกันถือนะ <laughs> ใครจะเอาปืนอะไรก็เอาไปเลย
เปิดเหตุฉุกเฉิน
ให้เอาช็อตกัน
มีช่องทางแล้วเหรอจะเจอแล้วเหรอ
อนาคต <laughs> บอกไว้ก่อน
อ๋อ
นี่เลย
ตอนแรกบอกให้แบ่งกันถือก็เอาไปเก็บก่อน
เสียงอะไร
ไม่ได้
หอมอะไร
หมูสับ อ๋อนี่คือวิ่ง โอ้
เดี๋ยวผสมดีไหมไอ้ไม่ต้องผสมเอาไว้ใช้สีแดงแต่กระสุนไม่มีเลยเนี่ย
อาดีแกบอก เออ อะไรครับโอเคมาแล้วครับ อย่ากดดันครับ นี่ก็เรียกว่ามหกรรม เกม วีดไวก็ตู้บู ฉากที่มันจะเละๆเทะๆมันก็จะเกิดขึ้นกับเราสองคน
เอาละฮะมาดูกันว่าจะกี่เทค เฮ้ย
เฮ้ย ปั๊ม
เงาะ
อ้าวมองไปง้อเหรออ้าวผลไม้เมืองไทยใส่เข้าไป ถึงก็ตาเหลือก
อร่อยจนตาเหลือกเลย
แช่แข็ง
ไม่ใช่แข็งก่อน
โอ้โห เอ๊ะ
แค่ป้อนเงาะเฉยๆเป็นตรงไหนวะ ไม่เอาเม็ดออกให้กูด้วย
เกี่ยวกับไม่ปอกเปลือก
Are you okay?
เงาะอร่อยไหมเฮ้ย
โอ้ย ภาพสวยได้
ได้รสอูมามิ
โอ้โหน้ำร้อนน้ำตาลูกไหล
เอาละใครจัดการดี
นะเลย
เอาละ
ใช้มีดได้ไหม
เฮ้ย
โชว์ลีลามีด
มาแล้ว อ้าวจะไปจะบามายิงอ่ะ
นี่ยิงแล้วยิงแล้ว
นี่แน่ฮุก
นี่โดนหมุนตัวเหรอนี่แน่
สุดยอดสุดยอด
ตายยัง
เตะสวย
อืมอืม
They didn't move like any zombies I've ever seen.
ผมเหลือ 7 นัด
Reload ได้ไหม reload ได้ไหมผมก็เจ็ด
<laughs> ไม่มีกระจุนแล้วพี่
นี่ตรงกลางมีอะไรทีวี
ระวัง
เฮ้ย มหากรรมวีไวกระตู้บู
เฮ้ยมีกระจุน เก็บก่อน reload อะไรวะ
มาแล้ว
อ๋อ reload กดเล็งแล้ว X
เล็งแล้ว X แล้วเล็งแล้ว R R R 2อ่ะยิง
ยิง อ่ะเอาไป
<laughs> อะไร
ศูนย์แบ่งๆกันใช้นะมีอยู่แค่นี้ reload ให้พร้อมนะ
นี่เราแจ๊
ไปแล้วจ้ะปิ้ง
เอ๊ะทำไมเรามีน้อยกว่าอันหนึ่ง
<laughs>
จำเอาปึ๊บ
สวย
สวย
โอเคต่อไปนี่แหละ
มหากรรมวีไวกระตู้
กาย ปัน
นี่อ่ะ
ตรงไปทางนั้นแหละทางบังคับ เสียงอะไรเจียวเจ้าไปหมด
ข้าดามจะทำโยนโบ
เฮ้ยคนละภาค
เฮ้ยภาคสี่ ว้ายมันมาแล้ว
ไหวเป้งนักเลงขาสั้นวิ่งแล้วครับ
มันวิ่งมาแบบเฉียงเฉียงด้วย
เก็บกระสุนไว้นะทุกคน
นี่ ตรงไหนตรงไหนกายกาย
เร็วๆปิดประตู
ไม่ต้องบอก
Command Kirk. The locals were hostile and we had to use force.
เขาอยู่ไหน
We don't have any contingency plans for this situation, do we?
เฮ้ย สีแดง ผสม
ไปผสมเลยผสมเลย
What does that mean? Was HQ expecting this?
หมายความว่าไงอ่ะ
Come on!
ผมมาตั้งนานแล้วคุณ นี่แน่ ผมเจออะไรกงกลางกงกลาง
ดีนะที่มีประตูกั้น
อ๋อนี่อะไรอ่ะ โอเคได้มาแล้ว
ฮะ ฮะ เราอยู่ไหนอ่ะของเราอ่ะ <laughs> จี
นี่อ่ะเก็บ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 แบ่งกันแบ่งกัน
เก็บ reload ให้พร้อมนะ ชุบจำดาว โอเค เอ๊ะไปทางไหนอะ มืดจุง
นี่ทางนี้เปล่า
โอ้โห ฉากมันเล็กไงดูยากนิดนึง
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
นี่สกาเปล่าเนี่ยกระโดดฉีกแข้งฉีกขา
ทำไมอ่ะ
เขาเรียกสกาหรือเรียกเลเก้ แต่ ตาตาตา
ไป
ทำเป็นตลกครับเดี๋ยววีดไม้กระตู
เพราะว่ามันระทึกนะ
มันระลึก ของที่ระทึก
เอายาไปบ้างไหม
ไม่เอา
เผื่อไม่อยู่ใกล้กันอ่ะเอาไปเม็ดหนึ่ง
ผม ผมไม่ได้ใช้หรอกครับเพราะผมวิ่งหนี
หมายความว่าจะใด
เราจะตัดภาพทุกๆการจบ chapter หนึ่งนะครับทุกคน โอ้นี่มันต้นกล้วย เรียกดีๆนะครับ
ต้น อ๋อกล้วย
กล้วยเรียกดีๆ
ไป แอฟริกามีต้นกล้วยด้วยใช่ไหม จำดาวอุ้ยจำได้
อะไรครับ
ตรงนี้มีประวัติ
แลมบัต
เอาต้นไม้ไป
กล้วยแขก ไหนต้นไม้
นั่นแหละ
ของมันจะเต็มแล้วเนี่ย เราจัดของไงเนี่ยกดสามเหลี่ยมเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
สามเหลี่ยม ไป อุ้ยจะจัดเหรอ
ไม่เป็นไรเข้ามาเลยเข้ามาเลย นี่มีบ้านนี้มีรักใช่ไหม
บ้านนี้ที่อบอุ่น
โอ้โห
นอกกระจกมีการประท้วงอะไรเปล่า
เฮ้ย เขากำลังดีใจกันอยู่ เลยเอาเลย มีโทรโข่งด้วย
ใครเห็นด้วย กับการ สับคอไอ้หมอนี่
คุณพูดเรื่องอะไร คุณดูว่าตกล็อกหมดเลยบ้าเลย
ไม่ทันแล้ว มันเป็นพวกนอกคอก เพชฌฆาตลงดาบ
อือหือ
เฉาะน้ำมะพร้าว
เลือดสด
เว้ย ตาดีด้วยนะมึงใส่แว่นดำด้วยเนี่ย
ๆอ๋อนั่นมัน
จัดการมัน
ว้ายทุกคนคอเกตฟันสวย
อย่างนี้ อย่ามาดู
เอาห้ามแอบดูแอบดูไม่เสียตังค์ เฮ้ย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  มันมากันเต็มเลยเอาไงดี
เอาล่ะทุกคนรู้หน้าที่นะ
เออหน้าที่อะไรหน้าที่อะไรครับผม
ดันตู้ ดันตู้
เขามีแต่ดันเต้
ดันเต้อันนี้ดันตู้
อันนี้มันดันตู้ตู้คนละเกม ทำเป็นตลกแล้วไงต่อ
เอาเร็วดันตู้ดันหน้าต่าง
เอออันนี้อะไรคืออะไรเปิด
ดันตู้มีเวอร์จินด้วยไหม เก็บของเยอะที่สุดระหว่างนี้
มีของให้เก็บอีก
มันยังไม่มา
หมดแล้วใช่ไหม
ตามตู้ตามโต๊ะตามกล่อง
หมดแล้ว
โดให้ครบ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้วไงต่อ
โอเคอยู่ตรงนี้แหละ
มากับวิวันกระตู
ผมดูข้างหน้านะคุณดูทางขวาทางซ้ายนะ
ขวาขวาซ้ายขวาซ้ายอะไร
ผมดูซ้ายกับตรงคุณดูทางขวา
ขวาซ้ายอะไร
มาแล้วข้างหน้า
มันมาแล้ว
อย่าเข้ามา
ช่วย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 
เยี่ยม
อะไรขวาซ้าย
คุณดูทางขวาพอ หัวตัว
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะสั่งกันเข้ามาได้แล้วนะ
ไหนไม่มีตรงนี้ยังปลอดภัย
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
โอ้ย
ทางขวาเป็นไง
มาแล้ว
ยิงยิงยิง เอ้าเฮ้ยโอ้โหมาเพียบมาเพียบ
โอ้ยโดนโดนปาดหน้าไปแก้ม
เข้ามาได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
อุ้ยไอ้นั่นก็เกือบเข้า เฮ้ยออกไปไหน จะไปไหน
นี่มาดักตรงนี้เลยนี่
กระสุนเหลือเยอะไหม
เยอะเพียบเพียบ
อยากเข้ามา
เข้าไปเก็บข้างนอกก่อน
มีของ
เก็บเลยเก็บเลย
cover me
โอเค โดนจุดได้
วืบ
มาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว cover me
นี่ไงข้างบนนี่มาแล้วโอ้โห เราเต็ง
เราเต้งเหรอ มันกระโดดลงมาไหมว้าย เฮ้ยข้างหน้ามีว้ายข้างหน้าโอ้ยโอ้โอ้จับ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  ออกมาออกมาออกมา
ตัวใครตัวมัน
ออกมาว่าว่าว่า
จะออกไปไหนครับจะให้ออกไปไหนครับ
แล้วแต่
เอาไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ก็มีว้ายตรงนู้นก็มาว้าย เอ้ยโอ้ยเฮ้ยไอตัวใหญ่มา
ผมสบายดี
ไอบิ๊กแจ็คมา
ออกเลยไหมครับ
นี่เลย
ออกจากบ้านก่อนดีกว่าไหมเนี่ยผม มีวางประตู
ไอบิ๊กแจ็คมาอุ้ยหวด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 อุ้ยไปแล้วออกมาเร็วมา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 
เดี๋ยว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 ตามไปตามไป
ว้าย มันลงตรงนี้
ว้ายตายแล้วเต้เต้เก็บแป๊บ
Reload โอเคดูแลตัวเองด้วยนะ
ลาก่อนทุกคน
ระหว่างทางอาจจะมีจ้าเอกันดูแลตัวเองด้วย
มา
โอเคเก็บปืนกลได้แล้ว ฟัน ไปสิฟันไม่มีอะไรอุ้ย ไอ้มืด
มาตรงนี้ มีประตู แล้วก็ต้อง ตบพลิก
สุดยอด โหเฮียโชว์ลีลามีดสุดยอดมาก จำหันหลังมามีใครตามมาไหม ไม่มีเก็บของ ฝั่งนี้ไม่มี เฮ้ยไอ้นี่มี
ข้ามอน
เฮ้ยไอ้นี่มีอย่า
Come on come on come on
อย่า นี่บึ้ม
ไว้ไว้ไว้ตัวใหญ่มา
แวบ
ตัวใหญ่มา
reload
มาทางไหนบ้างเนี่ยโอ้ชีวิต
เก็บของมีของไหมมี
โอ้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 ฉันจะใส่
เฮ้ยรู้สึกจะมาทางนี้แล้ว
โอ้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 
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเราอยู่ข้างหลังคุณ โอ๊ยโดนจับ
อ้าวเฮ้ยเรามาถึงแล้ว
อ้าวสคุปหลบสคุปหลบเหรอสคุปหลบ เฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนอยู่ข้างล่างไอ้อ้วนอยู่ข้างล่าง เอาเฮ้ยจับอีกแล้ว โอ้ยนะ จำเยอะ จำแล้วมาเจอ เฮ้ย เอ้ยของเก็บต่อหน้ามัน ยิงหนี
อืม
หันหลัง
sniper sniper
ยิงยิงยิง ยิง ตาย เก็บของ
ขึ้นมาสิครับขึ้นมาสิครับ
ปัง นี่มีอะไร เฮ้ยมีมันกลมกลืนกับความมืดจริง
โอ๊ยแถลง
ๆอุ้ยระวังระวังระวัง
แถลงฟาดหน้า ขึ้นมาทางไหนขึ้นมาทางนั้นเลยครับ
reload ด้วยนะกระสุนไม่มีนี่ใช่ไหม
เฮ้ยขึ้นได้ไง
เราโดของ
ได้ไงทำได้ไง
โดของในบ้าน
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
จะหมด ยิงเพลินกระสุนหมด
ไม่นะต่อย
เราตีเราใจเหลือเกิน
ปิดประตูบ้านไม่ให้เข้า
นี่ว้ายมา เราสามารถกระทืบมันได้ไหมเนี่ย
เอ้ยโอ้ไอ้อ้วนมาว้ายไอ้อ้วนมา ไปแล้วจ้า
ผมโดนกระสุนหนึ่งนัด
หา อยู่ไหน อยู่ไหน
ผมไม่มีกระสุนแล้ว
อยู่ไหนอะอยู่ข้างบน ไม่ อยู่ข้างบนเหรอ
ไป
ผมมาแล้วโอ้เพียบเลยนี่ได้ข่าวอ้าวแล้วผมอยู่ผมอุตส่าห์ขึ้นข้างบนคุณก็ลงข้างล่าง
มันเดือดร้อนมันเดือดร้อน
ต่อย
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน ดูแล
โอ้ยโอ้โห
เปิดไม่ได้เว้ยโอ้โหแรงอีกไม่พอ
แบบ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  เฮ้ย
ไม่รู้ตอนนี้
เอาเอ้ยผ่านไปผ่านไป เอาดูแลด้วยโอ้โหไม่ไหวแล้วเพียบเลย ลงมาล่างระวังล่างระวังล่าง
โอเคโอเค เฮ้ยอย่าจับเกานะ สี่เหลี่ยมขึ้นไหนขึ้นมาสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวดิอยู่กับไอ้อ้วนข้างล่างเลย
มา
ไอ้อ้วนมา ไอ้อ้วนมา
กระสุน
มา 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 วิ่งไปต่อย และหนี
อย่าจับอย่าจับอย่าจับเขา
ไม่นะ หนี
นี่โอ้ปวดท้อง
มีเลโซน่าไหม
เป็นเมนเป็นเมน
มีเลโซน่านี่
นี่แต่ยังไม่มีเวลาใช้โอ้ยอ้วน ไปละ
เฮ้ย reload
โดนจับอีกนี่ยังไม่ต้องไปยิงฟันกันกู
โอ้ยเกือบ โอ้ เอาเรื่องนะเนี่ย
มหากรรมที่เราต้องรู้ของเรา
มีข่าวดีครับผมเก็บอันนี้ได้ด้วย ปืนกล
เยี่ยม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 
ใครถือปืนกล
คิดแล้วกันเพราะคิดอาจจะต้องลุยบ่อยหน่อยหรือเปล่า
ผมขอ shotgun
โอเคงั้นผมเอาปืนก่อน
ถนัด shotgun ไหม
นะอ่ะปืนนวลดีกว่า
ปืนกลโอเค
ไอ ไอ้อ้วนเมื่อกี้เราจริงๆเราฆ่าได้ไหมครับ
ฆ่าได้แถมได้ของดีด้วยถ้าเราฆ่าได้นะ
โอ
มาดูแรงอุ้ยอากง
้ อื
S เลย
มโอ้ยเฮียได้เอ
เกิดข้อผิดพลาดอะไรก็ไม่รู้ช่างมัน
ผมไม่ได้เชื่อมต่อเหล็กไว้
โอเคครับงั้นก็ตัดคลิปทีละ chapter แล้วกันนะถ้าใครชอบอย่าลืมกด
โอ้
Like Subscribe แชร์และคอมเมนต์ขอ part ต่อไปครับเราแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ